สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Britomart Station Auckland นิวซีแลนด์ค่ะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะพาไปดูสถาบันภาษาที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง Auckland แถมที่นี่ยังมี staff คนไทยดูแลอยู่ด้วยนะคะ สถาบันแห่งนี้ชื่อว่า Worldwide School of English ค่ะ ซึ่งตอนนี้มีน้องๆจาก GENT มาเรียนที่นี่ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ Worldwide School of English เป็นสถาบันที่ได้รับการรับรองจาก NZQA เรียกว่าที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้น้องๆ ครบครัน ทั้งห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ โรงอาหาร ห้องนั่งเล่นก็มีให้ครบเลย และที่พิเศษกว่าใครก็คือ ที่นี่มี staff คนไทยประจำอยู่ด้วยค่ะ ชื่อพี่จอยแล้วก็พี่จีน ที่จะช่วยดูแลน้องๆ ทั้งในเรื่องการเรียน การปรับตัว ที่พักไม่ว่าจะเป็น host family หรือหอพัก เรียกว่าช่วยเยอะมาก สบายใจได้แน่นอนค่ะ สำหรับที่ตั้งของ Worldwide อยู่ใจกลางเมือง Auckland เลยค่ะ เดินทางง่าย ใกล้ Britomart Station ติดกับย่านช้อปปิ้ง และมีร้านอาหารและคาเฟ่เยอะมาก รับรองว่าไม่เบื่อแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะกับสถาบันนี้ ใครที่สนใจมาเรียนภาษาที่ประเทศนิวซีแลนด์ ประเทศธรรมชาติกับผู้คนน่ารักน่ารัก จะวัยมหาวิทยาลัย หรือคนทำงานแล้วก็มาเรียนได้นะคะ ติดต่อ GENT มาได้เลยค่ะ